สวัสดีนะครับผมคิวซาวด์ พระรามสองนะครับ1,200 วัตต์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมชุดใหม่นะครับยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์เลยนะครับผม เดี๋ยวรอติดสติ๊กเกอร์แป๊บหนึ่งนะพอดีสติ๊กเกอร์หมดนะครับเดี๋ยวกำลังจะมานะครับผมเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ตรงหม้อแปลงให้นะครับทุกๆครั้งที่จะส่งสินค้าก็จะติดสติ๊กเกอร์นะครับผมแบบนี้นะฮะ ให้นะนะครับผมแต่ตอนนี้มันหมดเหลืออันเดียวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกำลังมานะครับสติ๊กเกอร์กำลังมา เดี๋ยวไม่ติดติ๊กเกอร์ไปเดี๋ยวน้ามาขอทีหลังอีกนะครับผมบางทีก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับนะ เข้ามาก็ฝากนะนะครับผมอย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีนะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะใน Facebook และก็นะใน YouTube ด้วยนะครับผม 1,200 วัตต์นะครับนะราคา 8,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดราคาเลยนะ 8,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาแบบ พูดแบบบ้านๆเลยโคตรถูกนะครับราคาโคตรถูกนะครับนาจะหาที่ไหนได้นะ 1,200 วัตต์ใหญ่อย่างนี้ราคา 8,900 นะครับดูด้านในนะหม้อแปลงลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ตัวนี้ออกบ่อยมากนะ 1,200 วัตต์เนี่ยนะครับรีวิวให้นะได้เห็น บ่อยมากนะครับลูกค้าสั่งกันเยอะนะ ให้ดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับหน้าตัวนี้หน้ามันเท่ากันหมดอยู่แล้วครับนะทุกๆค่ายนะครับความกว้างของหน้ามันเท่ากันหมด17 นิ้ว นะครับดูที่หม้อแปลงนะโหหม้อแปลงใหญ่มากนะครับอันนี้กล่องสูง3 นิ้วครึ่งนะครับนะ3 นิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดหม้อแปลง เกือบจะติดเลยนะครับเกือบจะติด3 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับนะที่สำคัญก็คือซิงค์ระบายความร้อนหรือว่าแผ่นระบายความร้อนเนี่ยเป็นท่อนะครับท่อคู่แบบนี้นะครับไม่ได้เป็นซิงค์เดี่ยวซิงค์แยกนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวความร้อนนะครับเล่นๆไปนะจะคิดว่าเฮ้ย เสียงกลางแหลมถ้าเราไปขับกลางแหลมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ซิงค์ท่อจริงๆไม่ใช่นะคิดผิดนะครับนะอย่าคิดว่ากลางแหลมมันไม่ร้อนนะครับ mid high ร้อนนะครับนะร้อนมากนะครับ เล่นลองไปจับดูได้นะ mid high เล่นนานร้อนร้อนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะครับเราจะเป็นต้องลงซิงท่อแบบนี้นะไว้ออกงานหนักๆนะครับสำหรับงานหนักๆเล่นได้เลยนะอัดได้เลยนะครับพวกนี้ไม่มีคำว่าร้อนนะแล้วก็พัดลมนะครับผมด้านหน้านี่ยังเป็นพัดลมโทโบอีกนะครับตัวแรงเลยล่ะอย่างดีสุดนะครับอย่างดีสุดเลยนะอันนี้ของญี่ปุ่นเลยนะครับนะ ของแท้เลยแต่มันจะดังหน่อยนะแต่ถามว่าดังมากไหมไม่ดังไม่มากนะครับนะปกติกลางๆนะครับแต่มันจะดังกว่าทั่วไป ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้นะดูนะอันนี้เปิดฝาด้วยนะเปิดฝานะครับ เปิดฝาจะดังนิดนึงแต่พอปิดไปมันก็จะเบาเบานี้อีกนะครับ หมุนแรงมากนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะไม่ดังมากนะพอดีพอดีนะครับปิดฝาไปก็เงียบแล้วนะครับเดี๋ยวนะเปิดเพลงไปก็ไม่ได้ยินหรอกนะครับ ดูด้านในได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ บอร์ดไดภาคขยายเนี่ยบอร์ดไดนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับนะคอมเมนต์มานะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับเดี๋ยวไล่ตอบนะทุกท่านเลยนะครับ เรามาเริ่มจากหม้อแปลงนะครับผมที่บอกนะลูกใหญ่นะครับลูกนี้จะลูกใหญ่เลยนะครับเสียงดีไม่ดีเนื้อเสียงดีไม่ดีก็อยู่ที่หม้อแปลงนี้นะครับอย่างที่บอกนะยิ่งลูกใหญ่นะครับแกนสูงๆอย่างนี้นะครับผมก็ยิ่งเสียงดีนะครับต้องมีเนื้อเสียงด้วยนะถามว่านะหลายท่านถามว่า มัน ความแรงมันแรงหมดแหละนะครับนะใครๆทำก็ทำได้นะความแรงนะครับมีหลายๆค่ายทำก็ แรงหมดนะครับแต่ว่ามันต้องดูว่าแรงแล้วมันมีเนื้อเสียงไหมเนื้อเสียงมันได้หรือเปล่าใช่ไหมครับเนื้อเบสเนื้อกลางเนื้อ mid high มันได้ไหม mid low ได้ไหมนะครับมันก็ต้องดูด้วยนะครับแต่แรงทำไม่ยากหรอกนะครับใครๆก็ทำได้นะทำแล้วต้องมีเนื้อเสียงที่ดีนะครับอันนี้คือทำยากนะครับ ผมเขาวัดกันที่เนื้อเสียงนะครับนะเนื้อเสียงสายเบสนะครับแล้วก็เสียงกระเดื่องนะครับเป็นยังไงใช่ไหมฮะ เสียง damp ได้ไหมอะไรเงี้ยครับนะหลายๆอย่างนะครับ แต่แรงอย่างเดียวมันไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเบสมันต้องมีเบสมันต้องมีหางเสียงนะ เสียงเบสบึ้มมาก็ต้องมีหางออกไปใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบมาแล้วหายเลยมาแล้วหายเลยอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็คือแบบ มันทำไม่ยากครับนะทำได้ทำไม่ยากหรอกนะครับแต่ทำต้องเอาเนื้อเสียงเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะทำเป็นกึ่งธรรมดานะ แผ่นภาคขยายจะเป็นกึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเป็น mid high โดยตรงนะบางทีคนที่เขาเอาไปใช้ mid high นะครับผมสำหรับ mid high โดยตรงอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์ mid high โดยตรงเลย 100% นะครับผมอันนี้มันก็จะออกกึ่งๆนิดนึงนะครับเผื่อสำหรับว่านาเนี่ยเอาไปทำกลางเอาไปทำเบสด้วยใช่ไหมฮะบางท่านเขาเอาไปทำเบสนะไม่ได้ทำ mid high อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำเป็นบอร์ด super drive 3ชั้นให้เลย นะครับมันสำหรับตอบโจทย์กับพวกนาที่จะทำกลางแหลมนะแล้วก็สำหรับที่ขับเบสด้วยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดนาใช้ตัวนี้มันจะออกเป็นสไตล์แบบไม่ใช่ mid high โดยตรงเลยนะมันจะออกเป็น mid low นิดๆนะครับ ก็คือถ้านาไม่เข้าใจก็เบสมันจะลูกโตๆนิดนึงนะครับมันจะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้าใครชอบเสียงกลางอ้วนๆนิดนึงตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร ภาคขยายอะไรหรอกครับนะมันเปลี่ยนมันไม่ใช่ว่ามันจะเพาะหรือว่ามันจะแรงขึ้นอะไรเลยนะมันไม่เกี่ยวนะครับนี่เราปรับมาให้นากันแบบ ดีแล้วนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมช่างไหนจะทำไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปเชื่อนะครับนะไม่ต้องไปเชื่อนะครับผมอันนี้มันดีแล้วนะครับมันตอบโจทย์แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนภาคขยายอย่างเดียวมันจะแรงมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวจ่ายด้วยแหล่งจ่ายนะแหล่งจ่ายแล้วไม่ดีอย่างอื่นมันจะแรงได้ไงใช่ไหมครับ พูดกับนานาตรงๆนะจะได้เข้าใจนะครับ มาดูด้านในนะครับด้านในการเดินสายไฟนะครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ทุกตัวนะครับผมช่างคนเดียวทำนะครับเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ ก็มีจัดส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้3ตัว3เครื่องนะครับผมทำได้แค่นี้นะครับ 1,200 วัตต์ราคาเพียงแค่ 8,900 บาทนะครับผมส่วนมาก 8,900 ราคานี้ 1,200 วัตต์ไม่มีใครทำซิงท่อแบบนี้หรอกครับนะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าราคาต้นทุนมันสูงนะครับกำไรเราก็จะน้อยลงนะครับยิ่งใส่อะไรให้ลูกค้าเยอะๆกำไรก็น้อยลงนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้นะได้ฟังดูนะได้ดูกันได้ฟังกันนะครับ อันนี้มันย้อนแสงนิดนึงนะจะเห็นว่าแสงมันอาจจะไม่เต็มใช่ไหมแต่จริงๆตัวจริงมันเต็มนะครับแต่อันนี้มันเหมือนกับมันย้อนแสงกันนะ ถ้าเปิด3ตัวก็ สนั่นนิดนึงนะครับก็แรงนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ดังมากอันนี้มันลมมันเข้าโทรศัพท์นะครับผมใช้โทรศัพท์อย่างเดียวนะ มันเข้าเสียงไมค์เสียงโทรศัพท์นะครับมันก็จะดังนิดนึงถ้าดังมากผมเสียงผมสู้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่มันข้อดีมันก็คือมันไม่ร้อนนะครับนะสามารถเล่นกันได้ทั้งวันนะครับเล่นได้ทั้งวันเลยพวกนี้นะครับไม่มีความร้อนแล้วนะครับ มี 1,200 วัตต์ราคา 8,900 ที่ไหนนะครับทำให้นะ ได้สุดขนาดนี้นะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับผม นะถามว่าขับดอกอะไรได้บ้างนะครับขับดอกอะไรนะครับผมก็ตัวนี้ก็ขับดอก15นิ้วได้เลยนะครับนะ15นิ้วเป็นกลางก่อนนะกลาง15นิ้ว4ใบนะครับข้างละ2ใบนะกลาง15นิ้วนะครับหรือว่าส่วนมากเขาเล่นกันกลางกัน12นิ้วนะครับข้างละ3ใบเล่นได้สบายๆนะครับผมข้างละ3ใบนะเล่นได้สบายมากกลางกับแหลมรวมได้เลยนะครับกลางกับแหลมรวมได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเฉพาะกลางอย่างเดียวนะกลางกับแหลมรวมได้เลยนะครับข้างละ3ใบใครจะเล่นข้างละ2ก็เล่นได้นะครับ12นิ้วนะจะเล่นข้างละ2ข้างละ3เล่นได้หมดนะครับสูงสุดมันได้ข้างละ3สบายๆเลยตัวนี้นะครับเพราะเป็นซิงท่อแล้วอย่างที่บอกนะครับสามารถมันรองรับงานหนักๆได้เลยนะครับสามารถใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น sub bass นะครับนานะที่เล่น sub bass ขับ18นิ้วได้ข้างละดอกครับนานะนะข้างละดอกนะครับ18นิ้วเหล็กหล่อนะข้างละดอกสบายๆนะอัดได้เลยนะครับตัวนี้ ถ้านานะถามว่า18ข้างละ2ได้ไหมข้างละ2ไปเล่น 1,800 นะครับ ถ้านานะบอกว่าอยากเล่นข้างละ2ได้ไหมไปเล่น 1,800 นะครับเพิ่มตังค์นิดนึงไปเล่น 1,800 นะครับ อะไรทุกชิ้นนะครับที่นาเห็นอยู่ข้างในนี้นะเป็นอะไรเกรด A หมดเลยนะครับ ทุกตัวนะเราสามารถดูได้นะครับเราสามารถดูได้นะ ปิดสวิตช์หน่อย เราสามารถดูได้นะครับผมว่า ด้านในเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ เกรดไหนใช่ไหมฮะ พวกนี้จะเป็นเกรด A หมดเบอร์ยอดนิยมหมดเลยนะครับจะไม่มีลบเบอร์อะไร นะครับเนี่ยนะสังเกตดูได้นะแต่ละตัวผมจะไม่มีเลยลบเบอร์อะไรนะครับ ไม่ห่วงวิชานะครับผม มีเบอร์อะไรหมดเลยจะไม่มีลบเบอร์นะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะทุกจุดนะครับ เปิดฝาขายมันดีอย่างนี้ครับนะเปิดฝาขายเราก็สามารถดูได้ว่า มันหม้อแปลงกี่ VA หม้อแปลงเล็กใหญ่แค่ไหนบอร์ดภาคขยายแบบไหนอะไรยังไงเราสามารถเช็คได้หมดใช่ไหม จ่ายเงินไปแล้วนะครับนะเราดูได้หมดไม่ต้องเสียเปรียบไม่เสียเปรียบ คนขายนะไม่เสียเปรียบคนขายอย่างนี้ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะครับ ครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูมุมสูงๆเนาะนะจะได้เห็นกันทั่วๆนะ ลึกเท่าไหร่กว้าง17นิ้วครับนะสูง3นิ้วครึ่งลึก16นิ้วครับนะมาตรฐานเลยนะครับ16นิ้วนะครับความยาวนะครับ16นิ้วสูง3นิ้วครึ่งนะครับกว้างมันมาตรฐานอยู่แล้ว17ทุกค่ายนะครับทุกรุ่นทุกค่ายกว้าง17หมดนะ หนักก็ประมาณสัก20กิโล นิดๆนะครับ20กิโลนิดๆนะ ขับได้หมดครับนะจะซับจากกลางแหลมนั้นได้หมดนะครับมันได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เราเล่นนะครับถ้าเป็นกลางแหลมก็อย่างที่บอกครับมันจะออกเป็น mid low นิดๆนะครับมันจะไม่ใช่ mid high จ๋าเลยนะครับมันจะเบสมันจะอ้วนๆนิดนึงกลางมันจะอ้วนๆนิดนึงนะครับ ซับเสียงออกมาแบบไหนมันอธิบายยากครับนะ มันก็เหมือนกันทั่วไปอ่ะมันก็เหมือนกับรุ่นใหญ่หมดอ่ะมันไม่ใช่แท่นบิดนะครับนะมันก็เหมือน2,000 วัตต์อ่ะนะครับน้ำเสียงมันก็เหมือน 2,000 วัตต์เลยนะครับ ไม่ใช่แอมบิดแต่ครับนะมันก็จะออกเป็นแบบเหมือนสไตล์แบบ เบสลอยๆลึกๆนะครับประมาณนั้นนะครับ จะให้อธิบายแบบชัดๆเลยออกแบบไหนเสียงเป็นยังไงออกแบบไหนพูดยากครับนะพูดยากนะ มันก็เหมือนกับทั่วไปอ่ะมันก็เหมือนกับทุกที่ทั่วๆไปอ่ะนะครับมันอะไรเกรดเดียวกันไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือของอะไรมันเกรดเดียวกันหมดอ่ะนะครับมันไม่มีแบบอะไรโคตรเทพอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกนะครับนะมันเหมือนกันหมดนะครับ คาปาก็ซันวามันมีอย่างอื่นไหมมีใครเข้าใส่อย่างอื่นไหมครับนะก็ส่วนมากก็ไม่มีก็จะมีก็มีต่ำกว่านี้ใช่ไหมอันนี้มันก็เกรดดีสุดแล้วของซันวานะครับ ต่อให้เครื่องละ 30,000 ก็ต้องใส่ซันวาเหมือนเดิมนะเข้าใจไหม ผมพูดตรงนะผมเป็นคนพูดตรงๆอย่างนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์อะไร 5,200 1943 นะครับ 5,200 กับ 1943 เครื่องละ 30,000 ก็ใส่เบอร์นี้นะครับ นานาจะได้เข้าใจไงแต่ละอย่างมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแยกออกนะครับ ว่ามันเบอร์เหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่เสียเปรียบเห็นไหมเราจะดูได้เลยว่า อะไรเบอร์อะไรใช่ไหมมันคือของที่ไหนของประเทศอะไรอะไรเงี้ยเราดูได้หมดนะเกรด A หรือเปล่าของดีหรือเปล่าใช่ไหมราคา 8,900 มันใช่ของดีหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราดูได้เลยเนี่ยนะครับ ถามนานาว่า 1,200 วัตต์มีที่ไหนใส่เป็นซิงค์ทองอย่างนี้ใช่ไหม 8,900 อ่ะดูงบด้วยนะดู 1,200 แล้วดูงบด้วยนะครับ 8,900 มีคนทำอย่างนี้ไหม ผมถามว่ามีคนทำไหมอย่างนี้ไม่มีนะครับเพราะอะไรครับกำไรน้อยพูดตรงเลยกำไรน้อยครับ เดี๋ยวเปิดให้น้าดูดีกว่า มันไม่ดังมากหรอก เรื่องสั่งสินค้านะครับนานะถามว่าสั่งสินค้าประมาณกี่วันนะครับก็ประมาณ 7-10 วันนะครับผมพูดเผื่อไว้ก่อนนะ 7-10 วันนะครับอยู่ภายในประมาณนี้นะช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคิวอยู่นะแต่ไม่เยอะครับนะ10 กว่าคิวอะไรเงี้ย10 นิดๆอะไรเงี้ย7คิว8คิว10 กว่าคิวนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน 60-70 คิวนะตอนนี้มันปัญหาโควิดนะครับรู้ๆกันอยู่นะมันจะให้ 50-60 คิวเหมือนเดิมก็เป็นไปได้ยากมากนะครับ แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะ สั่งช่องทางไหนนะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม ID ไลน์ก็ 0875951135 นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันนะ 0875951135 นะครับ สั่งสินค้าก็มัดจำไว้ครับนะอย่างเช่นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมัดจำไว้ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทสินค้าเสร็จแล้วค่อยโอนเงินมานะครับผมเหมือนอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็โอนเงินมาหมดแล้วนะครับมัดจำไว้ 2,000 นะครับ สบายมากครับนะแหลมหัวจรวดได้ข้างละกี่ดอกถ้าแหลมอย่างเดียวเลยนะข้างละ6สบายมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้กินวัตต์เยอะนะครับเสียงแหลมมันนะ วัตต์มันไม่ได้กินเยอะหรอกนะครับ ข้างละ6เล่นได้สบายๆคือเหลือๆนะนี่คือเหลือๆนะครับ แน่นไหมครับนะแน่นแน่นเลยนะ เครื่องแน่นๆเลยไส้แบบแน่นๆเลยนะครับราคาก็ไม่ต้องไปซื้อแพงนะ 8,900 เท่านั้นเองนะครับ สินค้ารับประกันครับนะรับประกัน3ปีนะซ่อมฟรีนะครับไม่มีค่าแรงช่างสักบาทเดียวเลยนะครับบาทนึงก็ไม่คิดนะ จะพังอาการไหนก็แล้วแต่นะครับนะ นะบอกได้เลยนะครับเล่นไปทำช็อตมาอะไรมานะครับผมก็ไม่เก็บค่าแรงช่างเหมือนเดิมไม่ได้เก็บเลยนะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไปทำช็อตมาแล้วจะแพงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นไม่เกี่ยวนะ อย่างที่บอกนะจะมีปัญหากับเมียทะเลาะกันเอาน้ำสาดเครื่องอะไรเงี้ยก็ผมก็ดูแลเหมือนเดิมนะครับ ซ่อมฟรีซ่อมฟรีนะครับซื้อไปเล่นให้คุ้มนะ 8,900 ก็ยังรับประกันให้น้าอีก3ปีนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับนะเนาะท่านนะท่านไหนที่สนใจนะครับผม 1,200 วัตต์นะครับราคาเพียงแค่ 8,900 บาทก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมรอคิวนิดนึงนะครับไม่นานมากนะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับผมคิวซาวด์พระราม2 0875951135นะครับผม ID ไลน์นะครับก็วันนี้ต้องเดี๋ยวแพ็คของให้ลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อนะครับผมมีคิวเยอะนะตอนนี้นะครับ10กว่าคิวนะครับผมเดี๋ยวยังไง จะมาไลฟ์ให้นะได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอีกประมาณ 3-4 วันนะครับเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวนะมาดูกันนะมีรุ่นไหนมาบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะที่เข้ามารับชมนะครับถ้าถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ